นี่แล้วเป,ป็นไงละ่ะโตหลังสาวสวยเลยเปาะแปะเปาะแปะโอ้จะเสกคาถามหาตาบันเฮ้ยใครไม่ให้รางวัลไอไอ้นั่นบวมเป่งอะไรเนี่ยหน้าท้องก็ลายพลอยนมแล้วก็ห้อยโต้งเตศหัวก็หนีเที่ยวเก่งบอกเต่งแล้วก็เสียเจ้ามือทำทำทำ ไอ้ด <owning S 2> oh. ีเพลงอะไรของมึงเด้เฮ้ยตอนแรกก็ร้องดีละไอ้ห่าไม่รู้กูไงกูขอแช่งพี่ตอนนี้หน่อยได้ไหมนีะเอาไปแช่งเขาทำไมเราตอนนักร้องผู้หญิงออกมาร้องเนี่ยพี่แหมแดนเซอร์มาเต้นเนี่ยมองกันตาวาวเลยนะธรรมดาก็ต้องชอบสิสของสวยงามงดีเฮ้ยที่ผมออกมาร้องทำไมไม่ดูกันบ้างนะฮะอ้าตบมือยังไม่ตบเลยเอ้าผู้ชายก็มีหัวใจนะเว้ยเฮ้ยจริงเหรออ่ะฮะขอแช่งแล้วกันไม่มีเรื่องกับพี่เขาไม่เอานะกูรับผิดชอบตัวเองจริงป่ะเอออะไรของแกขอแช่งไอ้พี่โต๊ะนี้ มีเมียสวยเซ็กซี่เหมือนอ้ําพัชราภาโออโหเดี๋ยวมึงแช่งแล้วเลยเนี่ยแช่งแล้วอะเนี่ยมามาด้วยกันมึงมีตังมึงมีตังมานั่งกับเขาเลอเขาออกตังไงกูไม่มีไงกูออกเขาต้องออกตังให้ไงพออะไรที่ดีๆหน่อยมันจะเอาด้วยนะพี่ทำไมอะอะถ้าอยากได้พนมมือเลยพนมมือคุณพี่่ขอให้มีเมียสวยเซ็กซี่เหมือนอ้ําพัชราภาสุดยอดแล้วหน้าตาเหมือนแผนเค้กโอ้โหคุณนี่เอ็กยังกระตักบงกดในโลกเนี้ไม่ต้องการอะไรเรื่องยิงแต่เวลาจะมีอะไรการขอให้พี่หดเลือแค่นี้ขอโทษ ไอ้บ้าแล้วกูจะไปทะไรเขาได้เนี่ยพี่ที่นั่งข้างพี่อะแฟนพี่ใช่ไหมครับใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะใช่ใช่ถามนิดนึงอะไรได้กันยังเอ้ายุ่งอลไเขาเลยไอ้นี่ไอมึงนี่ถ่าเรื่องแล้วกูอยากรู้เว้ยไปถามของากันได้ไงเ่าบ้าน่าเกียรติขออภัยด้วยลวกันเออใครจะมาสู้พี่ต้นนี้กูได้ไหนต้นไหนนี่ ส่วนมากจะเป็นผู้ชายมีผู้หญิงล้มแหลมล้มแหลมนผู้หญิงบางตานะพี่นะเราไม่มีแฟนไม่เป็นไรมีอะไรมีเพื่อนเราเที่ยวกับเพื่อนไปไหนเราไปกับเพื่อนครับเคยได้ยินคํานี้ไหมฮะอะไรคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายเคยได้ยินพอไปเที่ยวที่ไหนเพื่อนเราตายหาซะแล้วเราก็รอดสบายไปไอ้นี่เนี่ยหงงตั้งแต่แรกเลยเนี่ยผู้จาอะไรเนี่ยะ แล้วก็นะครับคนไหนที่มีคู่แล้วเราดีใจด้วยนะฮะครับยังไงคุณพี่ที่เป็นแฟนกันก็รักกันนานๆแล้วกันนะฮะแต่การที่ใช้ชีวิตครอบครัวนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะพี่นะมันต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันครับผมนะฮะก็เปรียบมีการกระทบกระทั่งกันบ้างแน่นอนก็เปรียบเสมือนลิ้นกับฟันครับผู้หญิงนี่เป็นเพศออนแอก็เป็นลิ้นผู้ชายฟันผู้หญิงลิ้นผู้ชายฟันอย่างเดียวพี่เชื่อผมไอ้นี่ก็ต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะฮะ เพราะว่าคนเราอย่างอย่างคุณว่าเราแต่งงานมีเนื้อมีคู่กันไปแล้วเนี่ยครับผู้ชายอาจจะไม่มีกงมีกิ๊กเนี่ยฮะอันนี้ต้องให้อภัยนะฮะเออไอ้บ้าเอ้า,อาสาวไม่มีกิ๊กจะให้อภัยได้ไงแล้วถ้าเราใจไม่กว้างนะเวย้ยครอบครัวแตกแยกอันนี้ใช่คนเราผู้ชายนะเราเป็นผู้ชายด้วยกันพูดเขา้าอาจจะเข้าข้างผู้ชายนิดนึงครับผู้ชายอาจจะมีการหลงผิดหลงพลาดไปบ้างหลงผิดไงอ้าดูอย่างตัวอย่างไม่ต้องดูอะไรมากคุณพี่ครับครับพี่เอลอดรักสลักใจแล้วเกี่ยวอะไรพี่เอานี่เลยเป็นนักร้องอยู่ดีๆหลงผิดไปเเปป็็นนนักอะรงต อัเน,นี้ไม่เกี่ยวอะไรกันเราไม่เกี่ยวกันเลยแล้วก็ผู้หญิงนะอย่างว่านะฮะกลัวมากที่สุดคือการที่ผัวไปมีเมียน้อยอนแน่นอนทําไมไม่คิดทางกลับแล้วฮะทางกลับยังไงจะไม่ถ้าเกิดยยผัวเราไม่มีเมียน้อยเราจะได้เป็นเมียหลวงเหรอวะเออเว้ยอันนี้จริงครสบพ่อสตรีแล้วคุณพี่ฮะอะไรที่ลงท้ายด้วยหลวงหลวงนี่มันยิ่งใหญ่นะฮะจริงวะทําทไมอ่ะสนามหลวงไ็นไงใหญ่อําเภอลาดบัวหลวงใหญ่กรมทางหลวงใหญ่มันใช่ใหญ่อย่างเดียวนะพี่แม่งยาวด้วยโอ้โหใหญ่ยาวเลยเว้ยอ่ะ ทำไมล่ะจริงแล้วไม่ต้องไปอะไรมากสังเกตง่ายๆคนไหนที่เป็นเมียหลวงอะงเวลาเวลาไปช่วยงานหรือว่ามาเที่ยวอางเงี้ยไปช่วยยิงย่งยิ่งเป็นงานบวชงานแต่งนะเมียหลวงสังเกต,ง,ต,ง,เกตง่ายๆตัวใหญ่ๆซื้อกางเกงมาไซส์เท่าไหร่ก็ใส่ไม่พอตูดแล้วกนเสื้อผ้านี่จะใส่ผ้าบางๆผ้าพลิ้วๆตัวใหญ่ๆลายแม่งอย่างกับพมานอันนี้เมียหลวงใช่ไหมเวลามาช่วยงานหรือว่ามากินอย่างนี้นะชอบกินเหล้าวิวเพียวนาน ส้นตีนจะไวกว่าความคิดโอ้โหสามีระวังนะพอเมานิดเมาหน่อยอยากจะชวนผัวกลับบ้านครับผัวไม่กลับตอนนี้โมโหแล้วทำไมงุดงิดอยากจะตบผัวแต่ทำอะไรไม่ได้ไงครับหันมาด่านักร้อเอ้เกี่ยวอะไรพวกเราอ่ะไม่รู้กูโดนประจําจริงป่ะมึงมีเมยังเนี่ยผมเหรอเคยมีพี่เคยมีฮะแต่เลิกกันแล้วทําไมอ่ะก็มันเข้ากันไม่ได้ของมันใหญ่โอ้โหไอ้นี่เนี่ยมึงนี่ทะลึ่งตลอดเลยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ของเมียมันเล็ก มึงไม่ถามกูก่อนแล้วทำไมถึงเข้ากันไม่ได้บ้ามึงก็บอกกูมาดิไม่มีความผิดเลยเลยนี่ใส่แกคอไปกันไม่ได้เออเข้ากันไม่ได้เออประมาณนั้นมาอาผมพูดไปเข้าหูมันพูดไปข้าหูนี่ฮะพี่พี่ผู้ชายคนไหนที่ยังไม่มีเมียนะครับจำไว้นะครับคำพูดที่ผู้ชายต้องเอาใจผู้หญิงมีไม่เกิน5คําเท่านั้นโอ้โหไอโกหกไอโม่ไอดาดานมึงจะมาว่ากูได้ไงมึงไม่เชื่อกูเหรอไม่เชื่อห้าคำจะใช้ได้ไงผู้หญิงเป็นเพศที่ชอบโอาอกเอาใจอันนี้รู้ฮะผู้หญิงพูดอะไรมาขอแค่ผู้ชายพูดคําาาวว่่่พีีีกกกก็็เเชนนนนดยััิงท้้ผูหญ ไม่เชื่อนะพี่นะเมื่อคืนนี้ผมพูดคำนี้ผู้หญิงพาไปห้องอนี่กลับมายังเมื่อเนื้อเมือ่อตัวไม่หายเลยเนะี่ยมันงคงกวนนมะ่อคืนใช่ไหมเนะี่ยต่อยกับผัวแม่งยันเช้าเลยผมว่าไอ้หางู้นึกว่าใช้ได้ผลไอ้นี่จำไว้เลยพี่ก็เช่นเดียวกันจริงป่ะไม่เชื่อนะฮะใช้ได้จริงนะอ่ะสมมติว่าผมเป็นผู้หญิงแล้วกันแกเป็นผู้หญิงเหรอผมเป็นผู้ชายพาผมไปเที่ยวห้างโลตัสยุยาโลตัสตุดเดินกันเพียบเชียวห้างเนี้ยนี่เป็นแฟนผมอัะนนะี้แต่ว่า พูดต้องพูดคาว่าพี่ก็เช่นเดียวกันโอเคเดยวกูต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมนะเป็นผู้หญิงไปได้ไหมแล้วกูจะทําได้ไหมเนี่ยโอ้ไปครึ่งตัวแล้วล่ะเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงโอ้โหตัวนี้สวัสดีครับพี่ไหนคะพี่นงไหนพ่อกูไอ้นี่เนี่ยเขาเล่นพ่อเลยพ่อมันที่ถูกมาว่ามาบ้ากัดตายผี่ครับจะยังไม่ตายอยู่โรงพยาบาลมึงจะบ้าทยังไม่ตายโูหก็เลยนะเนี่ย สวัสดีครับพี่ขาสวัสดีครับพี่จ๋าน้องคิดถึงพี่จังน้องอยากไปดูหนังพี่ก็เช่นเดียวกันน้องเองอยากดูหนังผีเพราะมันน่ากลัวดีพี่ก็เช่นเดียวกันเนอดูเสร็จน้องคงหิวพอดีน้องอยากกินสุกี้พี่ก็เช่นเดียวกันแนอะ MK พิซซ่าดังกินน้องอยากกินอยากกินพ <lại> ี่ก็เช่นเดียวกันใช่ได้กินเสร็จแล้วไปแวะซื้อของน้องอยากได้ช็อตพี่ก็เช่นเดียวกันแน่พี่จ๋าช่วยเอาเงินให้ทีเงินน้องไม่มีพี่ก็เช่นเดียวกันเนอ้โอ้ยมา พูดอยู่ก็ตายเด้อ้าวมึงไม่ดูก่อนแล้วก็ถามอะไรมาอ๋อจะพูดอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ก็ต้องมีความคิดมากคนเราขอโทษยังไง้วขอบคุณมากนะฮะขอบคุณที่มาร่วมงานในวันนี้ครับผมแต่เคยพูดอย่างนี้ก็จะธรรมดาไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องครับครจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องก็หมดฮะเอาเป็นว่าผมพูดอะไรไปคุณช่วยลงคำท้ายให้หน่อยลวกันนะลงคำท้ายไงผมจะขอบคุณแขกที่มาอ่มามาทานนะครับมาร้านมุมสบายของร้านมุมสบายโอเคนะอย่าลืมว่าตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าใบเก้าใบเท่าน ผมใช้เพื่อนผมช่วยแล้วกันลงคำท้ายให้หน่อยนะอย่างเช่นขอขอบคุณคือคุณดังๆแค่นี้โอเคไหมสบายเกียร์เสียแล้วพูดเลยยังไม่ต้องอันเนี้ยขอขอบคุณคุณทุกๆท่านท่านที่มาในร้านเราของวันนี้นี่ขอให้ทุกๆท่านท่านมีความสุขสุขขอให้ร่ำรวยรวยเงินทองมากมายใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดหมดต้องประหยัดต้องประหยัดที่ได้มาเที่ยวกันบ่อย ขอให้สุขภาพแข็งแรงแรงอย่าได้เจ็บเจ็บนั่นใหญ่อย่าได้จนจนอ๋เฮ้ยมึงยิ่งจะบอกเขารวยอยู่เลยป่ะถึงจนก็ไม่มากมากโอ้โหพอแล้วมากก็ไม่นานนานโอ้นี่จะไม่มีอะไรกินกันแล้วเนี่ยเฮ้ยรอดภัยไม่มีมีเอาเข้าไปมึงมาดนันปางเงี้ยทีประชาสัมพันธ์วงสักนิดหนึ่ง าจะหาดนตรีสักวงอย่าลืมพวกเราวาเลนไทน์จากจังหวัดอ่างทองอราคาเป็นกันเองรับรองได้ว่าไม่แพงแพงไม่แพงเิจะได้หาต่อนักร้องสาวของเราเราสดทุกคนคนลูกผัวไม่มีมีอย่าไปละโกเขาเลยเสียงแม่งก็ดีดีหน้าท้องก็ไม่ลายลายโอ้ลูกแม่งตั้สองไอหาไม่ลายได้ไงนักร้องนักดนตรีีหน้าตาดีกันทุกคนคน ก็คงจะมีแต่ผมผมที่ขี้เละเละอายุก็มากมากหน้าตาก็ไม่หล่อหล่อโหจดได้ฮะโอ้แอนแอคเลยถ้าเทียบกับฟิล์มรัตภูมภูมผมคงสู้ไม่ได้ได้โอ้โห โอ้โหไปทำการแสดงที่ไหนไหนสาวสาวก็ไม่ชอบชอบถึงมีสาวสาวเสิร์ฟเบียร์มาชอบชอบกูก็ไม่เอาเอาเดี๋ยวนีไม่เคยเลือกเพื่อนฝูงเลยเนี่ยไอ้ฮาเอาไปเหรอเอาคอูอยเคย์น้อยนะครับเพืกอนจัดที่ไม่สุภาพถือว่าเป็นการแสดงแล้วกันนะอยากให้ทุกท่านที่มาอนั่งดื่มนั่งกินกันใน้วมูลสบายของเรามีความสุขแล้วกันนะครับ